สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ คลิปนี้แอดมินมาแจ้งราคายางพาราประจำวันนี้ วันที่ 6 มิถุนายน 2565 เรามาดูกันเลยว่าราคาจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้ด้วยจ้า ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย น้ำยางสดราคากิโลกรัมละ 67 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมจ้า ราคาทรงตัวนะไม่ปรับขึ้นปรับลง ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคาอยู่ที่ 49 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับตัวขึ้น 10 สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 50% ราคาอยู่ที่ 24 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับขึ้น 0.5 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาอยู่ที่ 65 บาท 34 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาปรับลง 53 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ 70 บาท 81 สตางค์ ราคาปรับขึ้นอยู่ที่ 31 สตางค์นั่นเองค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากการยางแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า